กับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หมูอีกแล้วกับรายการที่ทุกคนชื่นชอบและถามหากันมาอย่างยาวนานหายไปแล้วเจ็ดวันนะครับวันนี้กลับมาแล้วกับรายการทำไปเพื่อ ep ที่ ยี่สิบสอง ไม่ได้หายไปไหนมานะครับผมก็คือหลักๆเนี่ยมันไม่มีอะไรจะสุ่มเว้ยทุกคนในความที่แบบเราสุ่มบ่อยเกินไปแล้วเกมมันยังไม่อัปเดตนะครับพี่หมูก็เลยยังอาจจะไม่ค่อยได้มาสุ่มแบบต่อเนื่องนะครับผมสำหรับวันนี้ มันแน่นอนสำหรับการเสียเงินนะครับรู้ว่าทุกคนเนี่ยอยากดูพี่หมูเสียเงินใช่ไหมล่ะงั้นรออะไรไปเลยวู้ฮู้
ไอ้สัตว์ พวกมึงที่เข้ามาดูอ่ะ boxskin อ่ะ กดติดตามด้วยนะ เยิบเยิบ
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวียดนามอีกแล้วโอ้โหเซิร์ฟนี้บอกเลยว่ามีแต่ของดีๆมาก่อนใครเนี่ยฮะ รับของไปก่อนแล้วก็อันดับแรกเลยมาดูที่ของฟรีกันก่อนครับนี่คืออันดับแรกเลยนะมาดูของฟรีกันก่อนครับเปิดไปอ่าโอเคไม่ได้รับมาได้กระเป๋ามาก่อนเลยอันแรกฮะมันจะรีอีกทีนึงในวันที่โอ้วันที่สิบเอ็ดใช่ไหมเอ้ยวันที่สามสิบของใหม่จะมาอีกทีนึงในวันที่สามสิบนะครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสิ่งน่าสนใจเนี่ยเยอะมากครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวกล่องนะเดี๋ยวเข้ามาดูตัวกล่องกันก่อนตัวกล่องเนี่ยมีชุดผู้หญิงด้วยชุดนี้เนี่ยผมชอบใส่มากนะครับในส่วนของเสื้อนะครับแล้วก็จะมีของท่าปักธงนะนี่คือต้องบอกว่าเป็นกล่องรวมท่าเป็นกล่องรวมท่าทุกท่าเลยนะไม่ว่าจะเป็นปักธงก็มาครับผม biker ก็มีฮะโอ้โหเป็นไงนี่คือกล่องรวมท่านี่ครับผมต้องบอกว่าเป็นท่าแบบเด่นๆนะท่าแบบเด่นๆที่เราใช้กันอยู่แล้วนะแล้วก็มีกล่องไก่ๆกุ้งๆอยู่นะครับโอเค โอ้โหแต่ปักธงเรามีแล้วดิประเด็นอะ เออปักธงเรามีแล้วดิปักธงตอนนี้ผมได้ตอนนั้นอะผมได้ปักธงมาในเซิร์ฟเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยกว่าเพชรได้ครับประมาณเจ็ดร้อยกว่าเพชรได้ที่ได้มานะแล้วก็ยังไม่วายครับสำหรับตัวกล่องไฟฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยผมได้โดดาบไฟไอวอลอะไรไปหมดแล้วนะครับเหลือแค่ตัวหมัดนะครับยังไม่ได้นะอ่าแล้วก็กล่องนี้ยังไม่ได้สุ่มเหมือนกันนี่ต้องบอกว่าผมดองไว้หลายหลายวันมากเลยนะประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วป่ะที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับมีหลายกล่องเลยที่ยังไม่ได้สุ่มนะครับแล้วก็ตัว lucky อ่าดูตัว lucky ดีกว่า lucky เนี่ยคือกางเกงทุกคนดูตามภาพดิกางเกงสวยมากเว้ยตอนแรกผมแบบมองว่าเกงพี่ตูนสวยแล้วเว้ยเจอมาสีแบบมันเป็นสียีนอะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยสวยกว่าเดิมใช้ได้แล้วก็เป็นทางด้านของ ปืนอะไรนะ ยู เอ็ม พี ป่ะ โอ้โหแล้วดูมาเป็นเมือกฮะ ไม่อยากจะบอกเลยว่าเหมือนกับเกมเกมหนึ่งนะแต่ก็ข้ามไปเถอะครับ <laughs> skin นะผมเป็นทางด้านของ เอ็ม พี ห้า Aurora Oni ฮะแหมสวยจริงครับผมสำหรับ เอ็ม พี ห้า ตัวนี้มาเป็นปลาเลยทุกคนอัตราการยิงสองครับแล้วก็เจาะเกาะหนึ่งนะ status สวยมากทุกคนยิงสองเจาะหนึ่งนะครับ magazine ปล่อยไปเราใส่แม็กสามได้หรือเราใส่แม็กอื่นก็ได้เนี่ย เฮ้ย เอ็ม พี ห้า มันใส่แม็กไม่ได้ปะใช่ไหมหรือหรือหรือผมคิดเองวะเป็น เอ็ม พี ห้า ครับตัวนี้สวยมากหมดละมั้งอ่าน่าจะหมดแล้วหลักๆเอ้ยมีเคียวด้วยอ่ามีเคียวด้วยคือวันที่ผมอัดเนี่ยในวันที่สิบสองเฮ้ยไม่ใช่สิบสองเดือนวันที่สี่เดือนสิบสองนะครับเคียวยังไม่เข้าในเซิร์ฟไทยถูกไหม อ่ามันยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะครับผมแต่อาจจะเข้าเร็วๆนี้หรืออาจจะเข้าคืนนี้ก็ก็แล้วแต่นะครับแต่วันนี้เราจะสุ่มที่นี่กันแหมสวยจริงมาเราเริ่มจาก เอ็ม พี ห้า กันก่อนแล้วกันเนาะ หรือเริ่มจากชุดเลยเอาชุดเลยดีกว่าเรียงลงมาเลยดีกว่าเอาอาหารออกครับแล้วก็เอาปืนออกปึ๊บปึ๊บไปลุยดวงดีได้เลยไหมล่ะอ่า อันแน่บอร์ดก็มาไม่ต้องรู้ในเสียเวลากูอันสุดท้ายแน่นอนโอ้โหอันสุดท้ายหรือเปล่า ชัดเลย อันแน่ ไอ้หนุ่มเอ็งอย่าบอกนะว่าเอ็งจะเอากระเป๋าให้พี่อ่ะพี่ว่าพี่มีเยอะแล้วนะกระเป๋าน่ะพี่อยากได้ชุดมากกว่าไป เฮ้ยกระเป๋ากูว่าแล้ว โอ้โห จะทำให้กูตกใจทำไมเนี่ยกระเป๋ามัน เฮ้ยเหนื่อยว่ะ <laughs> ว่าเหนื่อยใจว่ะทุกคนกูเหนื่อยว่ะทุกคนกูเหนื่อย กูเหนื่อย <laughs> เหมาไปครับ สวยมากกางเกงสวยจริงเปิดใช้เลยครับรออะไรอ่ะแล้วใส่ฮะ นี่
My friends call me Hat Trick.
เอ้ยเท่เฉย มาครับไปต่อไปต่อครับไปต่อได้มาแล้วหนึ่งอย่างต่อไป เอ็ม พี ห้า ออร่า หนึ่งโอ้โหมาถึงก็ลูกแก้วก่อนเลยครับหนึ่งนะครับ สองฮะสามฮะสี่ห้าหก ลูกที่สอง เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอืมสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบฮะพอก่อนไอฮิตย่อยซะหน่อยละกันเอาในสิ่งที่เราใช้ก่อนละกันนะอ่ะเก็บไป แล้วก็นอกนั้นย่อยไปครับ มับเขาให้สวยสี่ครับ เฮ้ย เอ้า เอาเท่เฉย เอ้า เอาออกเฉยว่ะ เอ้าลูกแก้วยังไม่ครบเลยออกเฉยโอ้ยมันดวงดีจริง ฮะ ยังได้ลูกแก้วเพิ่มอีกเหรอเนี่ย ได้มาแล้วครับผมไปที่ห้องแต่งตัวฮะปั๊บ กดสวมใส่กดสวมใส่ แล้วก็เดี๋ยวเก็บทั้งหมดมาครับผมแล้วเอาไปที่ห้องฮะ โอ้วันนี้ได้เฉยว่าดวงเขามาจริงๆว่ะ โอเคเรียบร้อยเมื่อกี้ได้ไปเท่าไหร่วะนะยี่สิบครั้งป่ะเครื่องคิดเลขก่อนเลยครับผมเจ็ดสิบเก้าคูณยี่สิบฮะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเพชรครับทุกคน ว้าว หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเพชรนะสำหรับตัวนี้ เอ พี ห้า เคียว ต้องบอกว่าสุดเท่อาหารแมวออกแล้วกันนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมปืนเฮ้ยแต่มันดวงไม่ดีว่ะเอาบัตรไดมอนด์เนี่ยออกไปทั้งคู่อะไปนี่ มับเขาให้หนึ่งอึ๊จ้า เฮ้ย โอ้ยมันเลยทำไมเราโห ก็จะได้อยู่แล้ว อย่าบอกนะว่าให้ลุ้นสองอันสุดท้ายอีกแล้วอะว่าใช่นั่นแหละชัดเลยชัดเลยชัดเลย ทุกคนครับทุกคนคิดว่า อันไหนออกก่อน <laughs> ทุกคนคิดว่าอันไหนออกก่อนทุกคนคิดว่าอันไหนออกก่อนครับระหว่าง ทอมสันแบบเชยๆกับเคียวสุดเท่ฮะเฮ้ยนี่ไงทอมสันมันเป็นสีม่วง ไอตัวเคียวมันเป็นสีทองโอ้ทอมสันออกก่อนชัดเลย ไม่ไม่ไม่ทุกคนสังเกตผมเพิ่งมาสังเกตเว้ยคือกรอบมันเป็นสีทองเหมือนกันก็จริงเว้ยแต่ว่าผมลืมมองไปว่ามันเป็นสีม่วงเห็นไหมขอบข้างล่างไอ้นี่เป็นสีทองเว้ย อ้าวไอสัตว์หักมุมว่ะไอ้หักหักมุมว่ะ <laughs> เอ้าหักมุมเฉยว่ะแล้วทำไมสีทองมันออกก่อนสีม่วงวะเอ้าหักมุมเฉย ก็เนี่ยทุกคนเห็นป่ะคือมันเป็นสีทองนะเว้ยมันคือกรอบทองมันต้องออกยากกว่าป่ะวะ หรือผมเข้าใจอะไรผิดวะ ไอ้ยังงงว่ะพีกว่าไอ้ยังงงเลยอย่างเงี้ยเอาถูกไหมเอาถูกว่าปกติสีทองต้องออกก่อนนะเว้ยอ่ะมาใส่กันหน่อยแล้วกัน ไปที่เมลีครับผมแล้วก็ใส่เคียวอันใหม่โอ้โหมันจะใหญ่ไปไหนอันนี้ก็ว่าใหญ่แล้วนะมันใหญ่กว่าเดิมอีก มับเขาให้เรียบร้อยกางเกงทะลุอีกแล้วใส่เคียว
My friends call me Hatrick.
โอ้โห ใหญ่ไปปะ
My friends call me Hatrick.
คือประเด็นคือมันใหญ่ไปปะ มาเปิดกล่องครับทุกคนลูกซองไฟ ไม่มีครับ สกา ไม่ได้ลุ้นเลยวะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห มาอย่างละหนึ่งกล่อง อ้าว ได้อะไรอ่ะ เอ้าก็ยังได้เสื้อเฉยว่ามีกล่องเดียวมึงก็ยังออกเสื้ออีกนะ โอ้โหเอ้า เอ พี ห้า ถาวรเฉยเอ้าเข้าไปมึง เอ้า หน้ากากเอากล่องสุ่มเพชรว่ะได้มาเพชรเดียวอีก เอาหมด เปิดไปยี่สิบอันโอเค ต่อไป เฮ้ย ของลดราคา มีของลดราคาด้วยสองร้อยเพชรเอาซื้อดิครับรออะไรอ่ะอันนี้อ๋อนี่ไงมีกล่องนี่นี่อยู่อุ้ยซื้อได้ตั้งห้ากล่องเลยเหรอ โอ้โหโทเค็นห้าอัน เวนเอ๋ยเวนเอ๋ยไอวอสองร้อยเพชรเองครับทุกคนถูกจัดหาไม่ได้แล้วซื้อ <laughs> สองก็สองร้อยเพชรเองโอ้โห แล้วก็ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ออกซื้ออีกโอ้โห มหากรรมการลดราคา โอ้โหแล้วแบบของลดราคาเซิร์ฟนี้มีแต่สิ่งดีๆฮะ เอ้ามีกิจกรรมตัวนี้ด้วยนี่หว่าโอ้โหลืมพาไปได้ไงครับเนี่ยเอาสุ่มนี่ฮะรออะไรอ่ะ อันนี้กิจกรรมแบบว่า สุ่มห้าครั้งอ๋อสุ่มเอาสีใช่ป่ะแล้วก็ไปแลกเอา ผมจะคุ้มไหมวะเนี่ยแล้วของรางวัลคือแบบอย่างเกลือของรางวัลโคตรโคตรไม่คุ้มในการสุ่มเลยอ่ะ เนี่ยมาดูดิของรางวัลคือแบบให้เป็น skin กล่องปืนแบบ ปืนสีเหลืองอะ ไม่คุ้มเลยอะแต่ก็สุ่มไปแล้วกันครับผม โอ้โห โอ้โหได้อยู่ สองละอ่ะสองละ เฮ้ย เฮ้ย สาม เฮ้ยแลกได้แล้วผู้หญิง แต่มันก็สุ่มไม่แพงมั้งสุ่มร้อยหนึ่งโอ้แพงอยู่ดีอะสี่ละสี่ละ ต้องได้สีฟ้าใช่ป่ะได้ได้สีฟ้าอีกสองอันเอาสีม่วงไปอีกหนึ่งอ้าวสีแดงเอาเวียนกรรมสีแดงได้ละ เอาสีแดงอีก เอาละมึงอะเอาเข้าไปกว่าจะได้สีฟ้าอ้าวลูกบอลมาอีกหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยอะไรแบบๆเมื่อกี้ใช่ใช่ไหมผมว่าใช่ว่ะ <laughs> ได้ไปแล้ว วู้ได้มาอีกหนึ่งอะแหมสายตาดีจริงแล้วก็เอาไปแลกเว้ย เราก็ได้มาอีกชุดหนึ่งนะครับก็คือหัวไอตัวนี้เอง ชุดสตรีทอ่าได้มาอีกหนึ่งแล้วก็ได้มาอีกหนึ่งอ้าวเวียนกรรมขาดอีกสองนี่ว่าขาดอีกสองเหรออ่ะลองสุ่มแล้วกันเผื่อได้ เผื่อได้เผื่อได้หนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งโอ้โหได้เบิ้ลเลยโอ้โห อ่ะแลกก่อนโอเคเรียบร้อยครับเหมาสรุปแล้วเหมาทุกตัว เปิดมา ไอ ดี นี้เปิดใช้ทุกชุดนะฮะให้มันดูเยอะไปก่อนแล้วก็กล่องปืนเปิดมา เปิดมา เอ ดับเบิลยู ถาวร เอ ดับเบิลยู ถาวรยังไม่ได้ เอ ดับเบิลยู อ่าเรียบร้อย เอส เค เอส ถาวรมาหนึ่งครับ โอเคกูก็ยังไม่ได้ เอ ดับเบิลยู อยู่ดีครับท่านผู้ชมอ่ะลุยต่อครับซื้อไป เอาทีละสิบกล่องแล้วกัน โอ้โหก็ยังหลุดกระโปรงกับ ผมมาอีกฮะ ไปอีกสิบครับ ก็ยังได้กระโปรงไปอีกได้รองเท้าโอ้โหเอาเอามึงอะ เอายังได้อยู่เดี๋ยวดูดิแลกเท่าไหร่อ่ะแลกเจ็ดสิบเก้าสองครั้งครับเดี๋ยวแลกรองเท้าหมีมาก่อนแล้วกัน คนชอบแลกหมีมาก่อนอ่ะไปต่อ กระโปรงอีกแยะ ซื้อห้าร้อยแล้วกัน โซ่ผมรองเท้ามาอีกหนึ่ง รองเท้า โอ้โห มันออกง่ายหรืออะไรวะเนี่ยรองเท้ากับหมวกเนี่ยไอ้รองเท้ากับหมวกมันออกง่ายจังอะ อ่ะผมอยากได้แค่ตัวเนี้ยอันเดียว มับเรียบร้อย สวยเปิดครับเปิดเก็บไว้ ต่อไป ท่าทางต้องสุ่มป่ะไม่ถามก่อนมันต้องสุ่มป่ะ <laughs> ท่าทางเนี่ยต้องสุ่มป่ะเพราะเราก็มีอยู่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปักธงปักเทงอะไรเงี้ย เอาสักกล่องหนึ่งไหม โอ้โหได้เป็น Monster Ball ครับอ้าวได้ท่าแดบมาแล้วก็อโลกอีกหนึ่ง เอาได้ปาดคออีกหนึ่งอีกโอ้โหคุ้มเกินชีวิตกูไปคุ้มเกินคุ้มเกินว่ะสองร้อยเพชรได้มาสามท่าเมื่อกี้เอาอีกสักรอบแล้วกันเผื่อคุ้มอีก เอาเวรกรรมชีวิตดีคุ้มคุ้มมากไม่ได้ด้วยเอาท่านั่งบัลลังก์แล้วกันนะไม่มีเอาอีกหนึ่งแล้วก็ ไม่เอาละพอละ ถือว่าพอละได้มาเยอะละท่าต่อไปหมัดไฟ ต้องบอกว่า limited สุดๆสุ่มรอบที่แล้วเนี่ยหลายเพชรเลย สี่พัน กว่าเพชรไม่ออก สี่พัน กว่าเพชรไม่ออก
กลับไปกันบ้านเพื่อนเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ เรียกกูทำดีมาทั้งเกมอ่ะ ไอ้น้อง
มึงเล่นแบบนี้ไง มึงเล่นกากกากมึงเลยตาย
รู้ไหมที่มึงปากเก่งกับกูได้เพราะกูทั้งนั้นทั้งตัวมึงอะตั้งแต่หมวกยันรองเท้ากูบัฟให้มึงหมด
ต่อให้มึงจะบัฟเยอะขนาดไหนแต่ชีวิตมึงอ่ะ มึงต้องหัดบัฟเองด้วย
เอามึงบัฟให้กูดิบัฟยังไงวะ
บัฟได้อยู่แล้วด้วย Game On แค่ฉีก shake ดื่มก็สดชื่น ชนะกันยาวๆเลย บัฟตัวเองได้แล้ววันนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
มาครับ ประเดิมก่อนสิบกล่องพอ มับเขาให้โอ้โหบอดมาก่อนมับเขาอีก โอ้โห ออกยากจริงผมบอกเลยรอบที่แล้วก็ออกยาก ให้ตะกองไฟมาโอ้โหจะไปแคมปิ้งที่ไหนเนี่ย โอ้โหแม่ผมบอกมันออกยากจริง โอ้โหสามวันโอ้โหมึงจะโผล่มาทำไมเนี่ยให้ความหวังจัดจัดถาวรดิเฮ้ยโอ้โหหนึ่งวัน ออกโคตรยากผมบอกเลยออกยากมากหมัดไฟอ่ะเดี๋ยวผมสุ่มชุดอื่นก่อนนะไม่กลัวเพชรหมดก่อน อ่าอย่างน้อยก็ได้มาก่อนเลยครับบอร์ดเพื่อ เพื่อ เพื่ออะไร เฮ้ยอย่าบอกนะว่าได้ชุดน่ะ เยี่ยมเลยกระเป๋าแมงมุมกูเลยอย่างชอบเลย ไปครับมับเขาให้กางเกงขาวได้อยู่มับเขาให้มับเขาให้แลกเท่าไหร่อ่ะ ร้อยยี่สิบเก้าเลยเหรอ แลกเยอะจังเหรอลูกร้อยยี่สิบเก้าเลยเหรอครับพอไหมเนี่ยเอาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปครับ โอเค ฮะมันเพิ่มปะวะแล้วมันห้าสิบสองเท่าเดิมมะเนี่ย มันเพิ่มมะเนี่ย โอ้โหอย่างเกลือเลยอะ ไม่มาว่ะเริ่มเงียบแล้วอันนี้ เอาเงียบเลยเอาร้อยสิบเอ็ดละจะได้ละจะได้ละ เอาได้ยังจะได้ไม้อีกอันหนึ่งนะโอ้โหหนึ่งกล่องเหลือไว้ทำไมเนี่ย อ่ะมาพอดีเป๊ะซูม เวียดนามครับผมเซิร์ฟเวียดนามครับอ่าได้มาแล้วฟึบปั๊บโอเคชุดนกกระเรียนนี้ไม่ต้องหรอกเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้อุ้ยลืมเราลืมชุดพี่ตูนกางเกงของพี่ตูนนะลืมได้ยังไงทุกคนเพราะเสื้อพี่เขาเดเท่จัดๆกับทรงผมฮะใช้แปดสิบครับทุกคนใช้แปดสิบนะฮะอ๋อนี่ไงมันแลกแยกได้นี่หว่าเราก็เอาแค่เสื้อกับกางเกงก็ได้นี่ถูกไหมหกสิบห้าทั้งเซ็ตมันแปดสิบเราใช้แค่หกสิบห้าก็ได้แต่ถ้าแปดสิบก็ได้ทรงผมเนี่ยนะเอาไงดีวะไปก่อนแล้วกันเผื่อได้ผมดูหนึ่งไปลุยโอ้ชัดเลยขอบคุณมากครับผมได้อะไรมาวะนะรองเท้ารองเท้าของใครอ่ะ <laughs> ไปครับทุกคนลุยต่อโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้ยตัวออกง่ายอยู่นะนี่สี่สิบแล้วออกง่ายอยู่ออกง่ายอยู่เท่าไหร่ละหกสิบห้างั้นแลกไปเซตเลยแล้วกันง่ายดีรองเท้ามาอีกหนึ่งโอเคพอครับเกลือครับโอ้โหขาดอีกหนึ่งอีกแล้วอ่าโอเคโอ้วันนี้คุ้มมากครับวันนี้ชุดอย่างเยอะฮะวันนี้ได้มาเยอะจริงวันนี้ได้มาเยอะจริงโอเคศึกตัดสินสินะไอ้หมัดไฟเหลือนายสิ่งสุดท้ายแล้วนะสำหรับวันนี้อ่ะกับ สามพัน เพชรที่เหลืออยู่อ่ะ <laughs> เหลือเหลืออันสุดท้ายแล้วอ่ะเหลือสุดท้ายแล้วเหลือแค่มันอันเดียวเลยเนี่ยหมัดไฟนอกนั้นอ่ะได้มาหมดแล้วเว้ยได้มาหมดแล้วไปยี่สิบกล่องลุยบึบฮึบฮึบฮึบหมัดสามวันโอ้โหอย่างเกลือไปครับฮึบเฮ้ยเฮ้ยจะไม่ออกจริงๆไหมมึงจะออกไหมอืมอืมจะออกหรือไม่ออกโอ้โหไปสุดๆจริงว่ะโอ้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีคำถามว่ะมันมันเป็นมันเป็นหมัดยอดนิยมของเซิร์ฟนี้ป่ะวะทำไมมันออกยากจังวะเฮ้ยเออมันออกยากจังอะไปครับไปครับโอ้โหหนึ่งวันโอ้โหไปครับลุยเอ้ยเอ้ยจะไม่ออกจริงๆใช่ไหมอืมอืมอืมไปแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเมื่อกี้คาตานะออกอีกอันหนึ่งด้วยแป๊บหนึ่งมันกี่วันแล้ววะตอนเนี้ยกี่กี่วันแล้ววะเฮ้ยยี่สิบวันเอาไงดีทุกคนไม่สุ่มไหมเอาหมัดมังกรเฉยๆกับหมัดน้ำแข็งไหมแต่หมัดไฟมันก็เท่อยู่นะเอาให้หมดไปแล้วกันนะทุกคนนะจะได้จบคลิปไปจะได้ปิดคลิปแบบสวยๆวันนี้หมัดยี่สิบกล่องลุย กูว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแหละ หมดความหวังนางน้ำตาลินนี่แหละเลยเวนไปลุยต่อมันจะไม่ออกจริงๆหรอเหลือแปดร้อยเพชรแล้วนะเฮ้ยกูตัดให้มึงเลยแปดร้อยเพชรเอาให้หมดเลยมาอ่ะเอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยแปดร้อยยี่สิบสามใช่ไหมได้แปดร้อยยี่สิบสามได้มาสี่สิบสามกล่องสินะ ได้ผมจำได้ว่าสุ่มมันเนี่ยไม่เคยได้เลยครับมา เราจะมาปิด คลิปพร้อมกันครับทุกคนด้วยกล่อง หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับของรางวัลที่ผมต้องการตอนนี้มีแค่อย่างเดียวคือหมัดไฟ หมัดไฟ บึ๊บ ไปครับหนึ่ง อ่า ก็อย่างว่านะครับบางทีมันก็ต้องมีการเดิมพันกันบ้างนะไปโอ้โห เหมือนเดิมเลยลุยต่อ เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้สิบป่ะ นี่สิบห้าละ ยี่สิบโอ้ย ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้าอ้า สี่สิบเย้เหลือสามกล่องสุดท้าย หมดเนื้อหมดตัว หมดตัวแล้วเหลือสามกล่องสุดท้ายทุกคน ไปแล้วแหม
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ไป เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เฮ้ย โมโหอ่ะ จริง โมโหมาก แบบ <coughs> แบบ แบบ <coughs> เคยเหนื่อยกับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วที่แบบ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองแล้วสุดท้ายก็เหมือนเดิมอ่ะฮะ แม่งแบบมึงก็รู้อยู่แล้วมันไม่ได้มึงก็รู้มันไม่ได้มึงจะทำทำไม
Who wants to go for a run?
จริงให้กางเกงผมให้กางเกงเลยคลิปเนี้ยกางเกงสวยมากไปละ อ่ะคลิปพอแค่นี้แหละ ก่อนจากกันไปนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับนี่เลยฮะสำหรับ Game On นะครับผมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผงชงดื่มกลิ่นองุ่นกลิ่นองุ่นด้วยนะบอกเลยว่าหอมฝุดๆกินง่ายนะครับผมรสชาติอร่อยด้วยมาพร้อมกับวิตามินนะครับไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน บี หก บี สิบสอง นะครับผม L-Theanine L-Tyrosine แล้วก็ blueberry extract นะครับบอกเลยว่าไม่มีน้ำตาลนะครับสูตรนี้เนี่ยจะเป็นสูตรไร้น้ำตาลนะครับแล้วก็ไม่มีไขมันแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะครับบอกได้เลยว่ากินแล้วไม่อ้วนอร่อยด้วยนี่ดูดูดูสวยไหม คือบอกเลยว่าซองนี่อย่างสวยนะครับก็จะเป็นซองประมาณนี้นะครับเป็นซองประมาณนี้ ฟึบอ่าเป็นผงชงดื่มนะครับสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับผมที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผมบอกเลยว่าเป็นไอเทมที่สายเกมเมอร์อย่างพี่หมูเนี่ยชื่นชอบนะครับอย่าลืมไปลองกันด้วยล่ะหาซื้อง่ายมากๆนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกัน แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู